สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้นะจะเป็นการมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการโยกย้ายของดวงดาวค่ะ ก็คือดาวพระพฤหัสนะคะ จะโยกย้ายวันอังคารที่สาม เอ่อ ยี่สิบสาม ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ จนถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็คือจะเป็นปี ปีหน้าเลย ปีใหม่เลยนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ชาวราศีเมถุนนะ ค่ะ เอ่อ เวลาที่ท่านจะโยกย้ายเนี่ยก็คือเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีค่ะ โยกย้ายจากราศีกรกฎไปราศีเมถุน ซึ่ง เอ่อ เป็นการโคจรถอยหลังค่ะ ระยะเวลาคือ ห้า เดือนเลยนะ ทีนี้เนี่ยพอเข้าสู่ราศีเมถุนนะคะ ชาวราศีเมถุนคะ ก็คือพระพฤหัสเนี่ยจะมาทับลัคน์ของคุณนะคะ ตนุลัคน์ของคุณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนมกราคมเนี่ยค่ะ เป็นเดือนที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ไม่มีอะไรเล่นๆกันเลยทีเดียวนะคะ ชาวราศีเมถุน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพฤหัสเนี่ยพระพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่ให้คุณกับตัวคุณเองด้วยนะ แล้วก็เป็นคู่มิตรคู่ทรัพย์คู่โชคกับตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่เป็นการริเริ่มนะคะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะสำหรับตัวคุณเองด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็คือ เอ่อ เขาจะเรียกอะไรล่ะ เหมือนกับโฟกัสที่ตัวคุณเองก่อนนะคะ อันดับแรกอะไรที่คุณ เอ่อ คิดที่จะทำนะคะ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าเริ่มต้นทำได้เลยนะ เอ่อ ครึ่ง ครึ่งปีแรกเนี่ยของคุณเนี่ยจะมีโอกาสนะคะ ทำอะไรก็จะสำเร็จ เป็นอะไรที่ เป็นโปรเจกต์ค่อนข้างใหญ่นะ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ก็อยากจะให้ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ ให้ไปทำบุญนะคะ อยากให้ไปไหว้ ถ้ามีโอกาสนะ ให้ไปไหว้พระแก้วมรกตนะคะ ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองค่ะ เพื่อเสริมบารมีตัวเราเองนะคะ แล้วก็ไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ เพื่อวางรากฐานให้มั่นคงทั้งปีเลยนะ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าพอพระพฤหัสมาทับเนี่ยท่านเป็นเอ่อดวงดาวที่ให้คุณกับตัวคุณเอง แล้วก็ยังเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคอย่างที่บอกนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยเอ่อดวงดาวประจำตัวก็คือพระพุธ เพราะฉะนั้นเนี่ยพูดอะไรหยิบจับอะไรตอนนี้มีแต่เป็นเงินเป็นทอง โชคลาภงานเงินความสำเร็จจะเข้ามานะคะ เป็นโปรเจกต์ใหญ่เป็นอะไรใหญ่ๆ ไม่ใช่เล็กๆเลยนะคะ ชาวราศีเมถุน แล้วก็ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ อย่างที่บอกว่าอะไรที่คุณเคยคิดที่จะทำนะคะ ทำได้เลย สตาร์ทได้เลย เริ่มต้นได้เลยค่ะ เริ่มต้นก็คือมกราเรานี่แหละนะคะ เป็นอะไรที่ โอเคมากๆสำหรับตัวคุณเองนะคะ อย่างที่บอกว่าเหมือนกับเราวางรากฐานชีวิตนั่นแหละค่ะ ให้เป็นปึกแผ่นให้เป็นความมั่นคงนะคะ อ่า เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษนะคะ เอ่อไขข้อกระดูกค่ะ แล้วก็โคนขานะ ก็คืออาจจะไปเตะนู่นเตะนี่ถึงกับเลือดเลือดตกยางออกกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นให้ระวังนะคะ มีสติกับการเดินทุกย่างก้าวนะ ถึงหน้าฝนจะผ่านมาแล้วนะคะ ชาวราศีเมถุน แต่บางทีบางครั้งเนี่ย เอ่อเหมือนกับตรงนั้นตรงนั้นมันมีเขาเรียกว่าอะไรตะไคร่น้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือให้เลี่ยงนะ ไม่งั้นจะมีเกณฑ์ลื่นหกล้มนะคะ มีอุบัติเหตุบ้างเล็กๆน้อยๆเหมือนตัวเอ่อเหมือนกับเราเป็นผู้กระทำอ่ะ เพราะว่าพอพระฤหัสทับตัวเราเองเหมือนอะไรสิ่งที่เราเคยทำสิ่งอะไรที่เราเคยพลาดอย่างเงี้ยค่ะ ให้ระวังมีความเอ่อให้ให้ระมัดระวังนิดนึงนะจ๊ะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความรัก ความรักช่วงนี้นะ พระศุกร์ยังเล็ง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาองศายังอยู่กับตัวคุณเองอยู่นะคะ คุณมีความสุขดีกับคู่ครอง คนที่เหมือนกับว่าคิดจะตกลงปรงใจ ตกล่องป่องชิ้นกับใครนะคะ ปีนี้หมายถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีเกณฑ์นะ มีอะไรที่คุณเหมือนกับว่า เอ่อ คุยคุยไว้ดูดูไว้นะคะ ก็คือมีเกณฑ์อาจจะได้ถึงขั้นแต่งงานเลยนะคะ แล้วก็คนที่ เอ่อ ยังไม่มีลูกหรือว่าไม่มีบุตรอย่างเงี้ยค่ะ มีเกณฑ์ได้บุตรได้ธิดานะ ก็ขอแสดงความร่ว เอ่อ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ เอ่อ ใน ปีใหม่นี้นะ ขอให้ชาวราศีเมถุนค่ะ คิดหวังสิ่งใดให้ประสบผลสำเร็จนะคะ การงานการเงินโชคลาภสุขภาพสิ่งดีเข้ามาค่ะ กิจการงานเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ คิดหวังสิ่งใดให้สมปรารถนาในทุกๆเรื่องนะคะ ก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีเมถุนแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ชาวราศีเมถุนค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญอย่างที่บอกนะคะ ในปีใหม่นี้นะ เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ